ขอเชิญร่วมงานพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกพระพุทธสิกขีที่1สมเด็จองค์ปฐมปางจักรพรรดิขนาดหน้าตัก2 ศอกคืบหรือ50 นิ้วณวัดโพธิ์ไทรงามตำบลโพธิ์ไทรงามอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรกำหนดการวันศุกร์ที่1 พฤษภาคม 2558 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 เวลา 18 นาฬิกาทำพิธีบวงสรวงและขอเชิญเข้าร่วมพิธีบวงสรวงครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหลังเสร็จพิธีทางวัดเปิดรับสังฆทานและรับถวายทองเพื่อไว้หล่อองค์ในวันถัดไปวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม 2558 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เวลา 14 นาฬิกาทำพิธีบวงสรวงชุดใหญ่อัญเชิญพระมหาบารมีสมเด็จองค์ปฐมนางฟ้ารำถวายเริ่มพิธีเททองในพิธีนี้ทางวัดได้รับความเมตตาและได้รับการอนุเคราะห์จากหลวงพ่อสิงห์วิสุทโธแห่งวัดถ้ำป่าไผ่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนและคณะศิษยานุศิษย์สายหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยคุณรัตนาศรีนารางและอีกทุกๆท่านที่ช่วยดำเนินงานทางวัดจึงขอเรียนเชิญสายทานศรัทธาทั้งหลายร่วมบุญในวันเวลาดังกล่าวหากไม่สะดวกไปร่วมพิธีดังกล่าวท่านสามารถร่วมทำบุญได้ดังนี้เลขบัญชีออมทรัพย์ 625 128 6075 ธนาคารกรุงไทยสาขา 2558 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เวลา 14 นาฬิกาทำพิธีบวงสรวงชุดใหญ่อัญเชิญพระมหาบารมีสมเด็จองค์ปฐมนางฟ้ารำถวายเริ่มพิธีเททองในพิธีนี้ทางวัดได้รับความเมตตาและได้รับการอนุเคราะห์จากอำเภอลี้จังหวัดลำปางถามได้ที่พระครูอำนวยโทร 084
ประจักษ์ได้ดีมีความสุขนะ เขียนชื่อไว้พี่สาวไว้จับเททองนะเอาไว้จับเททองนะครับ เอาไว้จับตอนเททอง นะครับนะ ในเวลาบ่ายโมง 9 นาทีพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่มหาสิงห์ นะครับ
ขอเชิญร่วมงานพิธีเททองหล่อพระประธานพระพุทธเจ้าองค์แรก ของโลกพระพุทธสิกขีที่ 1 สมเด็จองค์ปฐมปางจักรพรรดิขนาดหน้าตัก 2 ศอกคืบหรือ50
ที่เดินทางพระสิงห์วิสุทโธ วัดพระพุทธบาท ถ้ำ ป่าไผ่
นิ้วณวัดโพไซงามตำบลโพไซงาม
พระประธานในอุ ศาลา
อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรกำหนดการวันศุกร์ที่
นะครับ นะ
1 พฤษภาคม
ครับผมนะเชิญนะครับ ท่านผู้เจริญด้วยศรัทธา
2558 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 6 เวลา 18 นาฬิกา
สมเด็จองค์ประถมปรางจักรพรรดิหน้าตัก 50 นิ้ว
ทำพิธีบวงสรวง และขอเชิญเข้าร่วมพิธีบวงสรวงครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
พระประธาน ศาลาหลังใหญ่
หลังเสร็จพิธีทางวัดเปิดรับสังฆทานและรับถวายทองเพื่อไว้หล่อองค์ในวันถัดไป
นะครับ สาธุสาธุ นี่
วันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม
ที่จริงเนี่ยตู้ขยับไปหน่อยก็ได้มันจะได้กว้างจะได้
2558 ตรงกับวันขึ้น
เนาะ
15 ค่ำ
เพราะตรงนี้ต้องขยายละ
เดือน 6 เวลา 14 นาฬิกาทำพิธีบวงสรวงชุดใหญ่อัญเชิญพระมหาบารมีสมเด็จองค์ปฐมนางฟ้ารำถวาย
อันนี้แผ่นละ 100จ้ะ ครับผม แผ่นละ 100เนาะ ท่านรับแผ่นทองแล้วไปนั่งอยู่ที่โต๊ะนั่นเลยวันที่สามอยู่ที่โต๊ะนั่งง่ายกว่าง่ายกว่าเนาะ
เริ่มพิธีเททองในพิธีนี้ทางวัดได้รับความเมตตาและได้รับการอนุเคราะห์จากหลวงพ่อสิงห์วิสุทโธแห่งวัดถ้ำป่าไผ่
ปากกาอยู่ตรงโน้นอ่ะปากกาอยู่โน้นอ่ะนะ เขียนชื่อไว้ถวายไว้
อำเภอลี้จังหวัดลำพูนและคณะศิษยานุศิษย์สายหลวงพ่อฤาษีลิงดำโดยคุณรัตนาศรีนารามและอีกทุกท่านที่ช่วยดำเนินงานทางวัดจึงขอเรียนเชิญสายทานศรัทธาทั้งหลายร่วมบุญในวันเวลาดังกล่าวหากไม่สะดวกไปร่วมพิธีดังกล่าวท่านสามารถร่วมทำบุญได้ดังนี้เลขบัญชีออมทรัพย์
ตอนแม่นแม่นนึกหนักนึกหนัก แผ่นนี้
625 128 6075 ธนาคารกรุงไทยสาขาโพทะเลหรือสอบถามได้ที่พระครูอำนวยโทร
งามนะครับพี่น้องนะ
084 822 4385 ด้วยอำนาจบารมีสมเด็จองค์ปฐมปางจักรพรรดิ
ที่วัดโพธิ์ไทรงามนะครับนะแผ่นละ 500 ครับเขียนชื่อใส่ในทองแท่งเลยจ้า มาทำพิธีบวงสรวง
ที่ทุกท่านได้ร่วมกันเททองหล่อองค์ท่านขึ้นมาในครั้งนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภนานานับประการทุกท่านเทอญ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ เปิดครับ นะเอาไว้นะครับน้ำขึ้นต้องรีบตักรีบทำรีบร่ำรีบรวยอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าน้ำหน้าไม่มีเดี๋ยวเสียใจน้ำแห้งน้ำหมดแล้วจะเอาน้ำไปไหนนะครับนะเดี๋ยววัดศาลศักดิ์สิทธิ์นะครับนะวันนี้ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ทราบเลยนะครับนะรีบไวเลยนะครับนะจับจองเป็นเจ้าของทองเลยนะครับนะไวนะครับตอนนี้ทองแท่งเล็กเหลือไม่เหลือ หกท่านนะ เชิญนะครับนะท่านละ500ใบนะครับท่านละ500นะครับ
โน ธรรมานัง สังราชาวิรุณโหปัปสารติกุพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิทัสสะภโวธรรมานามาปลาอิติมันโตติมันโต วันวันโตยสัตถิโนโมธรรมานาทังโส ปัจฉิมันยสังราชาวิโรปโทปสาคตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาวิตัสสะภาโวธรรมานามาปลาอิติมันโตทุติมันโต วันวันโตยสถิโน โมธัมมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุทธาภิตัสสะภาโวธรรมา นามหปลาติมันโตสติมันโต วันวันโตยสติโนโมธัมมานาทังสุ ปุริมาดิสังทัตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัตตันลมานาทังโส สักขีกามีจรูปีกิริสิขรตติจันตริเควิมาเนย ทีปีระเทจคาเมตรวนาคหเนคีหะวัตุมิเกเต ภุมาจายันตุเทวาชละทละวิสมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา ธัมมสวะนกาโลอยัมภทันตา
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา เวนะสทาโสทิภวันตุโนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสทาโส ทิภ วันตุโน สาธุสัมภาเน สาธุ สา ธุสา ธุ
ครับก็ไปเอาว่าเสร็จพิธีการเททองหล่อพระสำหรับสายสิญจน์ที่เราถือไว้ค่อยๆเด็ดเนาะ ค่อยๆเด็ดค่อยๆดึงแบ่งกันนะครับ เป็นสายมงคลสุดยอดในพิธีเททองหล่อพระในวันนี้เลยนะ ตัดแบ่งๆกันก็ได้นะครับ เนาะตัดแบ่งๆกัน มีเยอะมีเยอะใจศรัทธานะ
ถืออะไรต่ออยู่ เหรออ๋อทำไมไม่บอกพี่มันน่าจะเรียกเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ทั้งหมดนี้นะ เดี๋ยวถวาย
พามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
อัมปจิตสามินาสังสี
ช่วยต่อไม้ให้สององค์ดีเผื่อไว้พ่ออายก็ดีออยก็ดีก็ดีเดี๋ยวเองไม่หรอก
มาจาก อาจารย์ครับข้อหัวคนนี้หน่อยครับ
สัมปจิตสา
คนนี้
มินาสังสิโม พรหมาจะ
อาจารย์คนนี้เลยครับ
มหาเทวาสเปยัคขะปรายันติพรหมาจะมหา